หลายคนเข้าใจนะคะว่าจะเป็นโรคไตได้ก็คือต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นค่ะ แต่ณตอนนี้ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าวัยรุ่นค่ะวัยทำงานนะหรือว่าวัยเด็กเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิต พฤติกรรมการทานอาหารของเราที่ปรับเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ดื่มน้ำน้อยค่ะ ชอบกินเค็ม กินอาหารโซเดียมสูง อาหารแปรรูป อาหารหมักดองขนมปังนะคะ หรือว่าขนมที่มีการใส่ผงฟูเข้าไปเยอะๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้ยาแก้ปวดพร่ำเพรื่อค่ะ รวมไปถึงการที่เรามีโรคประจำตัวแล้วเราไม่ดูแล ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงค่ะ ซึ่งโรคเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เรานะคะไตเสื่อมไปเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามนะ เสี่ยงเป็นโรคไตได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่นะ ดื่มน้ำน้อย ชอบกินเค็ม กินอาหารโซเดียมสูงนะคะ ใช้ยาแก้ปวดพร่ำเพรื่อ หรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เราก็จะต้องรีบปรับพฤติกรรมนะ รีบปรับพฤติกรรมนะ เปลี่ยนมาเป็นดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำในที่นี้คือน้ำเปล่านะ ท่านใดที่ชอบน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำมีสีตรงนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะ มาดื่มน้ำเปล่าค่ะ ดื่มให้เหมาะสมนะ 2 ลิตรถึง 2 ลิตรครึ่งต่อวัน ดื่มบ่อยๆ ระหว่างวันก็จะดีต่อไตของเรา เพราะถ้าเกิดว่าเราดื่มทีละเยอะๆ อาจจะทำให้ ไตของเราเนี่ยต้องขับน้ำส่วนเกินออกก็ต้องไปปัสสาวะบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดื่มบ่อยๆ แต่ดื่มทีละหน่อยแบบนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมน้ำไปใช้งานได้อย่างทัน แล้วก็ไม่ต้องปัสสาวะบ่อยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบกินเค็มกินอาหารโซเดียมสูงนะก็ปรับเปลี่ยนเลือกเป็นอาหารรสธรรมชาติ ปรุงรสให้น้อยชิมก่อนปรุง ชิมก่อนปรุงนะคะลดโรคได้หลายโรคเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันนะหรือว่าโรคหัวใจโรคไตเสื่อมนะชิมก่อนปรุงเนาะเขาปรุงมาให้เราเยอะแล้วเราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะและก็หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปอาหารหมักดองอาหารกระป๋องนะอะไรที่มันกินง่ายๆอ่ะมันจะยิ่งทำให้โซเดียมสูงไตก็ยิ่งพังไปเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มันออกกำลังกายบ้างอย่างน้อยก็ 2-3 วันก็ยังดีนะคะมีการเดินนะคะเดิน cardio นะหรือว่าจะเป็น weight ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราเลยอย่างน้อยก็คือมีการออกกำลังกายนะคะ2วัน3วัน4วันแบบเนี้ยก็ถือว่าช่วยได้ดีมากๆหรือว่าเวลาไปจอดรถก็เดินไกลๆนะจอดไกลๆแล้วก็เดินอย่าแบบว่าจอดแล้วก็อยู่ใกล้ๆโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะก็ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วยแล้วก็นอนให้เร็วขึ้นตื่นเช้าแบบนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยพักผ่อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ควรที่จะไปตรวจดูค่าไตของเราด้วยนะคะไปตรวจดูค่าไตของเราด้วยอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะค่าไตสำคัญสำคัญเลยที่เราควรทราบก็จะมี GFR BUN แล้วก็ครีเอตินิน 3 ค่าไตนี้นะคะสำหรับ GFR ยิ่งมากยิ่งดีถ้า GFR น้อยไปเท่าไหร่นั่นแสดงว่าไตของเราเนี่ยเสื่อมไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าค่าไตปกติเลย GFR ควรจะมากกว่า 100% ค่ะ แล้วก็ครีเอตินิน BUN ก็ควรอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะและถ้าเกิดว่าท่านใดที่ตรวจแล้วดูแล้วผลตรวจเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าตรงนี้มันไตระยะที่เท่าไหร่นะถ่ายรูปชัดๆส่งมาตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยเดี๋ยวอ้อมช่วยดูแล้วก็ช่วยแนะนำให้นะคะหรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะหรือว่าโรคเก๊าท์ SLE นะคะก็ดูแลโรคประจำตัวของเราด้วยนะมีทานยาต่อเนื่องไม่หยุดยาเองไม่ลดยาเองหรือว่าหยุดหยุดทานนะคะแบบนี้จะยิ่งทำให้ไตของเราเนี่ยถูกทำลายไปเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะย้ำเลยนะว่าโรคไตเสี่ยงเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลแล้วก็ตรวจเช็คดูค่าไตเป็นระยะระยะนะคะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะสามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติหรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ